สวัสดีค่ะ กลับมาพบข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นบันลือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะร่องมรสุมพาดผ่านตอนตอนบนของภาคเหนือค่ะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่เก้าสี่สิบค่ะตรวจพบเมฆบางส่วนค่ะปกคลุมบริเวณภาคใต้ค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาที่สิบค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะปกคลุมบริเวณอาประเทศเมียนมาตอนล่างค่ะ การเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาเวลาที่สิบค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณอาชายฝั่งอาทะเลอันดามันค่ะ และก็อ่าอ่าวไทยค่ะ การเคลื่อนตัวจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สามสิบหกจุดหก องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัด Songkhla ค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเล็กว่าจนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยเป็นแห้งๆค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ วันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ ส่วนหมากจะอยู่ในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงไปถึงนราธิวาสก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ โดยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและกาญนครศรีธรรมราชค่ะ จะมีฝนหนักบางแห่งค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงด้วยค่ะ มาดูคลื่นลมเรือไทยวันนี้ค่ะ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรก็ขอให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูคาดหมายสภาวะอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนและก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนหนักบางแห่งเป็นบางวันค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน